ลักษณะเนี่ยต้องหอยเป็นตัวยูเขา้านะอย่างนี้นะครับเห็นไหมหอยเป็นตัวยูแล้วที่ปัญหาก็คือรถผมมันยาวสแกนเนียนนะแล้วมันมันไม่ค่อยมีที่กว้างหัวเห็นไหมเห็นรถแต่ตอนนี้สามารถควบคุมได้แล้วเนี่ยเนี่ยเแบบนี่ยถ้าแบบเนี้ยอ,อะ่ระรถยนต์<ๆ>อออไปก่อนดเดี๋ยวเฮ้ยนี่มีกลุ่มพิกก๊อปด้วยเว้ยเฮ้ยสามชาหาเพื่อนนะครับกลุ่มพิกก๊อปเรานั่นเองนะครับ สามชาหาเพื่อนไม่ได้หาเรื่องนะครับายหน่อยเนาะเอาเอา,เอาที่่เอาทีตะบูดหน่อยเนาะโอเคครับได้เลยลูกพี่คิดว่าไปถอยแบบนี้แต่นี่เด็กๆใครปัญหาตรงนี้ก่อนม,มันเลี้ยวมาได้ไหมอ๋อมันหย่อนลงมาเยอะเหรอโอเคดันไปก่อนเราดันไปให้สุดแล้วพับแล้วก็โยกหน้าไปทางขวาแล้วก็ไล่ตามอีกทีไม่ต้องล็อกเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะลอกใหดูด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมในอยิปสองรอบเผือนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาหางมาซ่อมนะครับที่อู่ช่างหนุมนะครับซึ่งมันแคบมากแล้วมันต้องถอยเข้านะครับเป็นตัวยูเข้าไปนะเดี๋ยววันนี้มีพ่อมาช่วยดูให้นะครับเพราะมันแคบแล้วถอยอยากนะครับ เหตเราก็ถอยเข้าไปข้างในนะโอ้เอาเปิ้ลยังขึ้เอาไว้ที่ไหนงเรจไเคลียร์รถเกเคลียร์อยู่เดี๋ยวไปจอดนี่ก่อน้รถขไปได้ก่อนกบถโอเคคตแคบ้าไปได้ก็ขยับไปขยับมาขยับไปขยับมาถ้ารถอ๋อโอเคได้แล้วพอาพอละลงไปได้อลอลงไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์รถก่อนเดี๋ยวต้องต้องต้องเคลียร์รถก่อนนะครับมัน เขารถจอดเราไม่รู้ว่าจะไปจอดตรงไหนก็ลงไปดูกันมันพอถอดสายไฟออกนะ เดีเดี <screws> ๋ยวจอดตองไหนอ่อ้๋อสู้ค่ข้างนาดนี่งหรออ๋อไม่โคก็กขึ้นนโอเคฮะตัวนี้ไอ้เกนเอ่อแกนที่ขาตะกระแตนมันหลุดนะครับแลมันก็เลยร่วงลงมาไอตัวกระบอกคดหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็บิดหน่อยแต่ดำไม่ล่วงนะหางตัวนี้ใช้ที่เที่ยวเดียวนะสลักหลุดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาซ่อมก่อนวันนี้เดี๋ยวจะถอยเข้าเนี่ยยากนะครับเราต้องถอยเป็นตัวดูลักษณะถอยเป็นตัวยูนะครับซึ่งเลยต้องให้พ่อมาดูนะครับเออพี่เดี๋ยวแม่โคเนี้งยกแขนขึ้นได้ก่อนอ๋อ ที่ผมต้องการก็คืออยากให้ปุ๊กถี่แม่โคมันหนีออกไปจากตรงนี้เพราะมันถอยเข้าเข้ายากนะครับโคตรยากเลยพูดตรงๆวะเน,นี่ยสําหรับผมวันนี้ยากครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหัวมันยาวแล้วที่กว้างหัวเนี่ยเราไปดูนะคือลักษณะเนี่ยต้องถอยเป็นตัวยูเข้านะอย่างนี้นะครับเห็นไหมถอยเป็นตัวยูแล้วที่ปัญหาก็คือรถผมมันยาวสแกนเนียนนะแล้วมันมันไม่ค่อยมีที่กว้างหัวเห็นไหม ถ้มันตรงนี้มันกว้างผมไม่กลัวเลยแต่มัน,ม,นมันดีอย่างที่ว่านี่มันเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับหางผมหางเก่าที่ใช้เป็นสามเหลี่ยมยาวนะครับนี่นะอันนี้สั้นมันก็จะช่วยได้เยอะหน่อยได้ดีหน่อยเดี๋ยวต้องลองดูนะครับพเพราะเขาที่แล้วเอาวอลโวมาคันวอลโวมันสั้นนะครับเป็นหัวลากวางดํามันสั้นนะครับคันนี้มันหัวไม่ใหญ่ยังวะเดี๋ยวเราจะลองถอยกันดู ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่าก,กันนะครับ,ดบเดี๋ยวพ่อช่วยวางแผนเดี๋ยววันนี้พ่อจะช่วยดูให้นะครับพ่อจะช่วยบกรถให้นะครับก็มันต้องมีคนบกช่วยแล้วแหละงานนี้นะครับก็ต้องเป็นคนที่รู้ด้วยนะครับมันจะรู้กันนะครับถ้าให้ถ้าไม่งั้นจะไม่บรรนซ์นกันนะนั่นช่างใหญ่เราครับช่างหนุ่ม ปอบปอขากระจกบนปอเออป่นละป่นละตองเลยต้องเลยเฮ้ยนี่มีกลุ่มพี่ก๊อฟด้วยเว้ยเฮ้ยสามชาหาเพื่อนนะครับกลุ่มพี่ก๊อฟเรานั่นเองนะครับสามชาหาเพื่อนไม่ได้หาเรื่องนะครับ กลุ่มของพี่ก๊อปเลยไปได้เอาใจนุ่มคอยพับมาอยู่สักช่วงนี้ดูมานะครับอย่าให้หัวมันคว่ำพับมาเพิ่งจะเอานี้เกี่ยวขึ้นแล้วค้ำก่อน พอค้ำสร็จแล้วก็ถอยทีเข้าไปนู่นเลยงั้นเดี๋ยวเราถอยตรงนี้เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนก็ได้มันจะยากพี่หนุ่เขายังมาเยียดซื้อแล้วก็เดินไปแน่มาเออเดี๋ยวค่อยขยับแน่ก็ได้ขับรถก่อนเลยไงีครับคับขับรถนี้ถอยไปนู่นครับแล้วเดินหน้ามาโอเคขับได้ได้เลยช่างเขาต้องการหิ้วกระบะขึ้นนะใช้แบมโคหิ้วขึ้นนะเดี๋ยวผมเตรียมตัวละมันถอยยากตรงที่ว่ามันแคบตรงเนี่ยถนนมันจำกัดใช่ไหม แล้วรถเข้าออกก็เยอะ,ะครับแล้วมันไม่มีที่เคลื่องหัวเห็นไหมถ้าสังเกตดีๆนะครับเฮ้ยชิบหายแล้วกูขึ้นรถแับวาไอ้เี้ยพวกนี้มึงมาแล้วเฮ้ยมึงมองหน้ากูไอ้หนูมาดเต็มตัวก่น <c oughs> อนก็วันนี้นะ <c oughs> มัน, <c oughs> มนเราต้องถอยน่าจะได้โยกหลายรอบนะครับ อย่างว่าเราไม่ต้องกลัวการโยกนะถ้าเป็นที่แคบๆแบบนี้นะมันต้องได้โยกหลายรอบแน่นอนเดี๋ยวพ่อช่วยดูให้นะวันนี้แล้วผมก็ไม่คุ้นชินกับการต้องใช้หางสามเหลี่ยมสั้นด้วยเพราะว่าเขาที่แล้วเป็นสามเหลี่ยมยาวนะครับเดี๋ยวลองดูลองถอยดูนะครับหลายรอบหน่อยวันนี้ถอยให้เป็นแนวทางนะครับอาจจะไม่แนะนําไม่ได้มากนะครับเอาเลยนะบอเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยรถรถไปก่อนบอจะปล่อยรถไปก่อนก็ว่าไห ซ <c oughs> อยนี้รถเข้าออกเยอะนะครับคืออีกหนึ่งปัญหานะครับท <oon> <astrology> ี่จริงมันก็เขาต้องใช้ออกหมู่บ้านในนี้มันเยอะนะครับเราแล้วเรามาถอยเข้ามันจะลำบาก่อยมีรถอีกคันหนึ่งนะครับพ่อบอกเห็นกระจกกันไหมครับน่าจะเห็นกันนะ

เอ s <S ้กำลังไล่ตามกำลังไล่ตามกำลังไล่ตามเอาพับเข้าไปเลยบ่พับเข้าไปเลยบ่เอาเลยาไปเลยกว้างหัวก้เลยก้างหัวเอไปพุ่งทั้งหมดเลยก้างหัวนี้ไปพุ่งทั้งหมดเลยที่ทางทองอ่ะก้างหัวที่ทางทองอ่ะเดี๋ยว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 มัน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 จะกลายเป็นพับเกินแล้วอย่าไล่คืนปัตตาเด้อเนี่ยมันจะไล่คืนปัตตาแน่เดี๋เขาต้องเลี้ยงไปแบบนี้อ่ะโอ้ยนี่มันติดเลยว่แต้มตมันติดว่ะ มันนจแตติดอีี่าเตียยนนน้อมมมััจเดี๋ยวเขาพ่อว่าขาตะกระแตนมติดดิวะขาตะกระแตนติดกับวงเดือนเดี๋ยวเเขาเอารถเครื่องไปก่อนนะครับตอนนี้มันขาตะกระแตนที่มันหย่อนลงนะครับขายตะกระแตนที่มันล่วงมันไปค้ำเวลาสามเหลี่ยมเราบิดนะครับที่มันล่วงลงไปเมื่อกี้นะเดี๋ยวพ่อกำลังจะมัด ต้องต้องได้มัดขาที่มันหยอดลงไปนะเดี๋ยวจอดก่อนโอเคๆเ,เดี๋ยวต้องได้มัดมัดขาก่อนนะนนะเพราะว่ามันไอ้นี่มันร่วงลงไปเมื่อกี้นะ้อยต้องลงไปก็ได้มั้องอยู่ในรถนี่หรอวะอวนะพะออะไรก็รัดกันให้ได้แล้วครับพอ,อมันตีตเวลาตอนเลี้ยวบิดไหมเหรอ

เดี๋ยวอาจารย์แอมด้านซ้ายแอมนั่อก็ได้เพราะด้านซ้ายมันห่างเอาลูกที่ซ้ายแอมก่อนอืมแต่นี่ยวแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อนนี่มันเลี้ยวไปได้ไหมอ๋อมันหย้อนลงมาเยอะเหรอย้อนลงมาเยอะแต่เปีนี้รถยนต์นี่อย่าไปได้ เรียนตร่ับสมอส่ตได้ไ่ด้แล้วเนาะครับผม,มาาไ,ได้แล้วนะเออม,นนมื่อกี้มันมันเลี้ยวบิดพับสามเหลี่ยมไม่ได้เพราะมันไปก,กไะระลัดกันไว้นะครับมันไปกระหลัดกันไว้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีไอเดียละตั้งลำใหม่

โอเคได้ครับได้ครับไม้รุดได้ครับเนี่ยเคือตีโบโป้อเห็นมันจะไล่บัตันเหรล่ะได,ออได้ได้ได,ไดถ้าแบบอียได้ถ้าแบบเอียได้มาลยคงคลออยังยัง,ย,งยังมาลงคลองเด้อวเ,เข้ามาได้ ลงคลองละเดี๋ยวเขาเหยียดตรงเดี๋ยวเขาเหยียดตรงพับเปนตัวยูพอดีด้านซ้ายติดอย่างก่เดี๋ยวเดีเดี๋ยวขอเยีดก่อนขอเยียดก่อนมันจะพับมันมาทานล้วมาทานเดี๋ยวเเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดมาต้องมาต้องมาต้องเดี๋ยวขอขอขยืดน่อยเดี๋ยวขอยืดดน่ดียเขยียดนยว ้้ายมีขารอบืัน้นเออคือมันคือมันหัวมันบโต๊ะบได้ตอนนี้สามมันควบคุมได้แล้วเนี่ยเนถ้าแบบเนี้ยเอรถยนต์ไปก่อนเดี๋ยวขึรถยนไปก่อนนั่นแหะอุ้ยสวยนั่นนั่นขวาเนาะงั้นเดี๋ยวเราดินไปขวาหน่อยนึง

อ๋อพ oh, oh, no oh, right. uh, ่อก็ต้องบอกข้างออกไปซ้ายสิพ่อพ่อก็บอกก็ไปซ้ายกับพ่อเฮ้ยถ้าไปขวากจะด้านขวาอย่างเดียวแล้วกันด็เกียร์บน่เอกว่ดซ้ามีเลยอบถยมาเลยอยเอยเลาเลยเียบอแเพอลยขอขอขอไล่ก่อนไล่ก่อนเอออะไรอลยเอเลยเสียบเลยเสียบเลย อ๋อโอเคไปยกตัวถังก่อนเดี๋ยวเขาจะยกตัวถังขึ้นก่อนนะครับเขาจะยกตัวถังขึ้นก่อนแต่เดี๋ยวเราค่อยถอยอีกทีที่จริงถ้ามีล็อกถอยนะคือล็อกถอยมันต่อระบบไฟผิดนะครับ ถึงได้ปลดสายไฟที่ปลอยลูกออกเพราะว่าถ้าเวลาเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ยล็อกถอยมันลงเพราะว่าต่อสายผิดนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมว่าจะเดี๋ยวพ่อจะต่อสายไฟเข้านะครับแล้วก็ถอยแบบล็อกเข้าไปเลยมันจะง่ายนะรเราจะได้ไม่ต้องยกเยอะนะครับอาจจะได้ยกหน้าหน่อยนึงแล้วก็ถอยดันถอยดันแบบล็อกเข้าไปเลยแล้วถอยจะได้ช่วยตรงเนี้ยจะได้ใช้ตัวนี้เยอะเลยเดี๋ยวตอนนี้เขาจะเอาไปโคโยกขึ้นก่อนอะไรวะ โ oh, อ, oh. อ้น้ำอห้เจ็บโอ้ยเนี่ยที่จริงไม่ต้องล็อกก็ได้นะคือเราแค่ดันไปก่อนเราดันไปให้สุดแล้วพับแล้ก็โยกหน้าไปทางขวาแล้วก็ไล่ตามอีกทีไม่ต้องล็อกเลยก็ได้เดี๋ยวผมจะลองไม่ต้องล็อกดูเดี๋ยวเราเขายกกระบะก่อนตอนนี้นะ เดี๋ยวดูแล้วไม่ต้องล็อกก็ได้แต่ต้องล็อกก็ได้เดี๋ยวถอยดันไปหน่อยเออเดี๋ยวถอยถอยดันไปหน่อยแล้วก็เดินแน่แล้วก็ถอยเข้าได้เลยแต่ต้องล็อกนะโอเคครับผมได้ครับช่างต้องการขึ้นมาคราวนี้นู่มันกระจายไปตัวเอานักไหน่กอนดีมันดีมันขึ้นโซนเนี่ถ้ามันมาโซนตัวถังยาอย่างนี้ผมเหรอเดี๋ยวได้ได้ขอลูก้องลายห้อง บบพีที่จะพ่อไม่ได้ไม่ได้จบเลยอะะผัเลิอดปะผเลรกว,ว่าถ้ามันเปลงแค่5ไว้เฉียงไงอะนรวะ เดเเดดเด้ออนีนีนีเดี๋ยวกันเด้อไมดีมันน่าก็เรื่องตามยีแหนออ่อเออนี่กสูนโเอาเข้าไปเอามมมาเลยหนุนเข้าโไดุ้นนีมเลยเอาไปได้ละไปได้ลไปได้ล ข้าลอกตื้อได้เลยนะ้วขอเดๆข้าล็อกเดยกนอาไปเเลยเสือไปเอ้เสือไปมาต้องลองแล้วต้องลองแล้วอีได้ละอไปเลยเข้าไปลูกเข้าไปเลยแนวดำหมอมีแต่พอแนวล้อไปเออเสือไปเลยเสือไปเลยอันเนี้ยเอาห้แซมเดียมเสือให้กัไปได้เลยดูแนวแซมเดียมกับล้อนะครับเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไปขวาเกินไปเออขยับเลยแต่เอาละเดี๋ยวไปเบรกแก่เพราะว่ามันจะมันจะีวโคตรขวรถุ้นดับไปไปเร็ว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 เวซ้ายหน่อยเนาะเอ๊ะเอาเอาทีเอาทีตะปูหน่อยเนาะโอเคครับได้เลยลูกพี่เดี๋ยวเราเราซีดซ้ายหน่อยนะครับ

อ๋อโอเคพอดีเลยเป๊ะเป๊ะละเป๊ะละโอเคแจวตรงเป้าตามที่ต้องการนะครับไปดูกันเอาละเห็นไหมเป็นตัวยูไหม ไอ้นั่นโดนมัดละโอเคเนี่ยเห็นปะกว่าจะถอยเขาได้นะครับต้องรอแปโคติวกะบะไอติวติวก็คือหิวนั่นแหละรอแม่โคหิวกะบะเราถอยคิดว่าไปถอยแบบเนี้ก็ดีว่าพ่อมาช่วยดูท้ายให้นะครับต้องมีคนช่วยดูนะครับ เราถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เราก็ดูตรงเมื่อกี้ดำมันขึ้นแล้วใช่ไหมเราไม่เห็นแนวเอ้ยพ่อเรียกว่าชิบหายละเออเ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 ดี๋ยวเดี๋ยวเวร์ลอกเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสวยมัวแต่ไปโม่ม <c oughs> <c oughs> ัวแต่โม่ครับ <headlines min'. c oughs> ขาเรียกให้เอาลดออกเด๋ว<อ>ช่างที่นี่ช่างหนุ่มนะครับฝีมือโคตรด,ดีเลยฝีมือแกเยี่ยมมากๆ <c oughs> แกตัดแปลงแกซ่อมแซมเก่งเนียบนะครับคันจิก้านั่นแกะก็วางหัวให้นะครับแกทํามาได้เนียบมากดูมันแคบนะครับเราไม่ค่อยมีที่เคลื่องหัวนะครับต้องต้องแม่นยําหน่อย มันถ้าเครื่องหัวเยอะมันไม่ค่อยมีที่ให้เดินหน้าเยอะนะครับพยายามอย่าให้มันพับนะครับต้องเลี้ยงไม่ให้มันพับเกินถ้าดูว่าจะพับก็ดันคืนเนี <c> ่ย <oughs> แนวดันมันขึ้นไปแล้วเนี่ยให้ดูแนววงเดือนล้อวงเดือนกับล้อคู่หลังอะเวลาจะถอยตรงอะให้มันขนานกันนะครับมันจะง่ายอะถอยเป็นตัวยูเข้ามาในที่แคบๆนะครับก็ ผมแนะนําอะไรมากไม่ค่อยได้เพราะว่ามันต้องได้ถอยนะต้องใช้สมาธิหน่อยหนึ่งก็ดูกันเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ในการถอยที่แคบๆก็มาแชร์ให้เ,เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กําลังจะเริ่มมาชีพรถนะครับกลับบ้านเด <c oughs> ี๋ยวผมจะเอาหัวแดงไปใช้นะครับช่วงนี้พ่อจิก้าใช้นะ วก็บอกให้จะเสียเนอะก็บอกให้จะเสียไปแล้วเพราะวันนั่งเขาดันทุเรีงลงแต่มันจะไปได้เอาลงรถสายไหมครับก็ปะย้ายอันพุ่นมาซื้อใหม่ใส่กับแม่อยู่ก็เออมีเหมือนกันถ้าซื้อมาซื้อเกือบบอกมาแบบเปลี่ยนกระบอกเป็นออ๋เข้าใจแล้วไปแล้วเนอะคือซื้ออะไรมาซ่อมอ่ะปะย้ายไปแก้พุ่นมาเข้าใจแล้วเพราะมันจะนานอืมเอาละขับไปน่ะเรียบร้อยแล้วครับ แต่เรคลิปนี้ผมผมขอลาไปก่อนแล้วฝากากดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับสวันนีสวัสดีครับ